สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาถภูมิใจนำเสนอนะคะเหรียญนะคะเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกนะคะเหรียญกระสาบที่ระลึก10 บาท2สีนะคะวาระเนี่ยค่ะ นะคะ เหรียญมาเป็นถุงเลยค่ะถุงละ100เหรียญนะคะวาระเฉลิมพระเกียรติจอมพล สมเด็จพระยาปิตุลากรมบรมพงศาพิมุขเจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์ค่ะกรมพญาภาณุพันธ์ วงศ์วรเดชในโอกาสวัน ประสูติครบรอบนะคะ150 ปีค่ะนะคะอย่างเราจะเรียกกันง่ายๆว่า เจ้าฟ้าภาณุนะคะเจ้าฟ้าภาณุค่ะจำนวนผลิตน้อยมากนะคะเพียง1 ล้านเหรียญเท่านั้นนะคะจำนวนผลิตน้อยน้อยที่สุดอะเท่าเอเปกค่ะจำนวนผลิต1 ล้านเหรียญนะคะควรรีบหาเก็บกันนะคะก่อนที่จะไม่มีให้เก็บค่ะสวัสดีค่ะ